สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณชาวราศีกุมลัคนากุมหรือผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ นะประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การอ่านพลังงานจะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็จะแปลหรือแนะนำในสไตล์ของหมอแจน ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานชาวราศีกุมเพิ่มให้นะคะ พลังงานหมอจะใช้ไพ่สามใบแปลในลักษณะของในเรื่องราวความรักของตัวคุณเองก่อนนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนโสดและคนที่ยังไม่ได้มีแฟน หรือคนที่กลับมาโสดนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานของคุณก่อนนะ สโคปเดือนมิถุนายน พลังงานตัวตนของคุณในรูปแบบในมุมมองความรักความสัมพันธ์ โอเค ราศีกุมนะคะ หมอมองเห็นถึงคุณกำลังจะเปิดใจกว้างนะคะ ถ้าใครบางคนที่บอกว่าเออหมอแจนตอนนี้พลังงานเราอะ <laughs> จะพร้อมนะคะ คุยกับใครสักคนหรือยัง หรือเปิดใจกว้างนะคะ มองด้วยเหตุผลหรือมุมมอง กล้าที่จะก้าวออกไปนะคะ ควบคุมความสัมพันธ์หรืออารมณ์ความรู้สึกด้วยตัวของเราเองนะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือแม้จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ คุณจะสามารถควบคุมนะอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ที่คุณจะเปิดโอกาสพูดคุยกับใครบางคน หรือแม้แต่กระทั่งหลายๆคนก็ได้ มันเป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ การเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ ครั้งนี้ นะคะ คุณจะไม่มีความร้อนรนกระวนกระวายใจเมื่อเราได้คุยกับใครบางคน คุณจะมีมุมมองความรักในรูปแบบใหม่นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ มีความชัดเจนกับในตัวเองที่จะตัด พลังงานที่ไม่คู่ควรกับคุณออกไปจากชีวิต มันเหมือนคุณ พร้อมที่จะ move on และคุณพร้อมที่จะเรียนรู้กับใครบางคนที่จะคุยกับเรา หรือใครหลายๆคนที่จะคุยกับคุณ คุณจะมั่นคงอยู่ในการควบคุมอารมณ์ ไม่มีการเจาะจงใครเป็นพิเศษ ถ้าคนคนนั้นนะคะ ยังไม่ได้มีความมั่นคง หรือชัดเจนจริงจัง หรือตัดสินใจที่จะจริงจังกับคุณ คุณก็จะให้เขาเป็นแค่คนที่พูดคุย หรือคนที่ทำความรู้จักนะ การเรียนรู้กระบวนการของความรักความสัมพันธ์ของคุณเริ่มดีขึ้นมากๆนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม หมอแจนดีใจด้วยนะคะ พลังงานพวกคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพลังงานที่เข้ามาหรือคนที่มีพลังงานที่เชื่อมโยง หมอจะพูดในรูปแบบพลังงาน แม้แต่กระทั่งคนที่คุณอาจจะอยู่ในใจหรือยังปฏิสัมพันธ์อยู่นะคะ บางทีมันอาจจะเป็นสถานการณ์บุคคลก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ฟังและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หมอจะเปิดไพ่ให้เก้าใบนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเริ่มกันเลย Queen of Pentacles นะคะ King of Cups Ace of Wands นะ คนในอดีตกลับมานะคะ Six of Cups มีพลังงานชาวราศีตุลเดือนตุลาคม หรือลัคนาตุลที่เข้ามา คนที่รับราชการหรือคนที่ตัดสินใจการเริ่มความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังหรืออะไรก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ อุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่คนที่คุณยังไม่ได้รับการแก้ไขคือการ ความขัดแย้งในตัวเอง ความขัดแย้งในอุปสรรคปัญหา กลัวคนอื่นมองหรือจัดหรือตัดสินในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เคยนิ่งหรือหยุดเงียบไปนะคะ ในความสัมพันธ์ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์คนในอดีตจะกลับมานะคะ ทีนี้บางทีคนในอดีตนั้นหมอไม่ได้ลงดีเทลในรายละเอียดนะว่าเป็น คนที่คุณหมายหัวไว้หรือเปล่า อันนี้หมอไม่สามารถพูดหรือแปลได้ในลักษณะที่มันจะตรงหรือไม่ตรงแม่นหรือไม่แม่น อันนี้หมอยอมรับด้วยความเป็นจริง เพราะว่าเราดูดวงรวมนะคะ เพื่อนๆราศีกุมโปรดเข้าใจตามการอธิบายของหมอแจนด้วย ไม่ใช่ว่าคนในอดีตกลับมา บางทีคนคนนี้เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาอะสนใจเรา แต่เราเคยรู้จักเขาสมัยเรียน เราเคยรู้จักเขาสมัยในที่ทำงาน เราเคยรู้จักเขานานมากแล้ว แล้วคนคนนี้ก็ติดต่อสื่อสารกลับมา ถามว่าคนคนนี้นะคะ ยังมีความรู้สึกหรือเห็นค่าในตัวคุณไหม เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ แต่จริงๆอาจจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารหรือเชื่อมโยง หมอเห็นถึงการที่อยู่ไกลและก็เขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็กลัว นะ ตัวคุณจัดหรือตัดสินว่าเขาไม่ดี หรือนะตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาอะนะคะ ต้องรักษาสถานภาพทางสังคมไม่ให้คนอื่นจัดหรือมองหรือตัดสินนะคะ ในลักษณะที่คุณน่าจะร่วมงานหรือร่วมเรียนหรือร่วมชั้นเรียนอะไรแบบนี้ได้ด้วย เป็นคนที่คุณรู้จักแล้วในอดีตนะคะ ทีนี้ความรู้สึกเนี่ยนะมันเข้ามาในพลังงานของคนคนนี้ว่า อยากจะคุยกับคุณหรืออยากจะกลับมาติดต่อสื่อสาร หมอขอพูดในลักษณะว่ากลับมาพูดคุยหรือการกลับมาติดต่อสื่อสารดีกว่านะคะ เป็นในลักษณะของความรู้สึกดีๆต่อกัน อืมฟ้าผ่านะคะ ไม่รู้ว่า เสียงเข้าไปในกล้องหรือเปล่านะคะ ขออภัยนะพอดีฝนตกหนักนะคะ ฟ้าผ่านะคะ ทีนี้มันเป็นพลังงานของความสมดุลนะการให้และได้รับ หมอเชื่อว่าคนคนนี้นะคะ ที่กลับเข้ามาเนี่ย คุณและเขามีความรู้สึกดีๆในอดีต ไม่ได้มี คนคนนี้นะราศีกุมเขาไม่ได้เอาเปรียบคุณนะคะ นะพลังงานของคุณเนี่ย คนคนนี้ไม่ได้เอาเปรียบคุณ เป็นคนที่ไม่ชอบนะคะเอาเปรียบ คนอื่นนะถ้าคุณมอบความรักความรู้สึกดีถึงแม้เขาจะรักหรือไม่รักนะคะเขาก็จะแสดงออกพฤติกรรมที่ดีหรือให้เกียรติคุณนะคะไม่เอาเปรียบไม่จัดไม่ตัดสินผู้อื่นนะคะรับฟังความคิดเห็นอยู่ในระหว่างมิตรภาพความรักความสัมพันธ์ที่จะกลับมาพูดคุยคือการเริ่มต้นติดต่อสื่อสารที่มีความถี่ในการพูดคุยมากยิ่งขึ้น ทีนี้ในอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ อาจจะหมายถึงคุณอาจจะคิดอะไรบางอย่างในอีกมุมหนึ่งนะคะมองถึงปัญหาหรือบุคคลคนนี้ มองถึงปัญหานะคะการจัดตัดสินหรือตัดสินว่าเออยังไม่ดียังไม่พร้อมคิดถึงปัญหาก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เงียบหรือหยุดนิ่งไปอันนี้คือเป็นพลังงานที่ยังเชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงกับตัวคุณและตัวเขา ในอดีตอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้ว่าเขากำลังคิดว่าเขายังไม่ได้กล้าหาญพอที่จะบอกรักคุณนะคะยังไม่ได้ลงทุนในความสัมพันธ์หรือยังไม่มีความมั่นคงในสถานะทางการงานการเงินหรือมันมีอุปสรรคปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่อยู่ใกล้กันเกินไปเราก็มองเห็นแต่ปัญหาเรามองไม่เห็นถึงสิ่งที่ดีสิ่งที่มีหรือความสุขนะคะทำให้คนคนนั้นมีความลังเลใจที่จะอาจจะขอคบคุณเป็นแฟนเป็นเพื่อนหรือคุยกันหรือเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอไปก่อนอันนี้มันเหมือนการย้อนกลับมาเจอกันมีความเป็นเพื่อนมีความเป็นกัลยาณมิตรมีการคุยกันด้วยความเข้าใจและความรู้สึกดีๆที่ยังมีความมั่นคงว่าคุณก็เป็นคนดีที่เขาอยากจะคุยนะคะ คุณต้องไปดูเองว่าช่วงนี้ในสโคปนี้วันที่คุณฟังคลิปนี้นะคะราศีกุมลัคนากุมใครเป็นคนที่ติดต่อคุณกลับมาใครเป็นคนที่โทรหาคุณนะคะ สถานการณ์ไม่ใช่คุณติดต่อไปหาใครนะคะราศีกุมลัคนากุมฟังชัดๆดีๆนะคะจะมีคนติดต่อเข้ามาหาคุณเพื่อพูดคุยทีนี้ถ้ามันมีหลายคนคุณต้องดูว่าคนไหนที่ทุ่มเทหรือแสดงออกความรักหรือมิตรภาพที่ดีที่เขาไม่ได้มาเอาเปรียบเราเขาไม่ได้มายืมเงินเราเขาไม่ได้โทรหาเราเมื่อเขาต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากเรามันเป็นสิ่งที่ชัดเจนตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจของคนคนนั้นที่จะกลับเข้ามาหาคุณมีพลังงานชาวราศีธนูลัคนาธนูคนคนนี้นะคะอาจจะเป็น พลังงานของคนที่กลับมาโสดได้คือคนที่เป็นม่ายมานานมากแล้วก็อาจจะมั่นใจในตัวเองว่าตัวเขาอะไม่ได้ไม่ได้อยากจะได้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบชัดเจนจริงจังแต่ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อคุณและเขาห่างหรือหายกันไปไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารความเปลี่ยนแปลงนี้ก็คืออาจจะเกิดจากเขารู้สึกเหมือนว่าเออไม่มีความสุขเมื่อไม่มีคุณไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้พูดคุยนะเขาก็เลยมาคิดพิจารณาว่าทำไมเราจะต้องให้ราศีกุมลัคนากุมเนี่ย หายไปจากชีวิตเขานะคะมาเป็นเพื่อนหรือมาเป็นอะไรก็ได้แต่ในอนาคตเนี่ยนะคะมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเรียนรู้หรือพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารไปในระยะยาวนะคะความสุขเขาไม่มีต่อเมื่อเรานะคะไม่ได้อยู่ในชีวิตเขา หมอมองเห็นถึงการเปลี่ยนมุมมองที่เขาอยากจะมีใครสักคน คนคนนั้นที่ทำให้เขามีความสุขและนั่นน่าจะเป็นคุณนะคะ เพราะหมอมองเห็นถึงการกลับมาพูดคุยนะคะ คนคนนี้รู้สึกมีความสุขที่มีเรา แต่ทีนี้ถ้าคนคนนี้กลับเข้ามาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคนที่ตรงใจคุณอาจเป็นไปได้ด้วย หรือคนที่ไม่ได้ตรงต่อใจคุณ แต่ทีนี้คนนี้จะเป็นมิตรภาพที่ดี แต่คุณจะเก็บคนคนนี้ไว้ในชีวิตหรือไม่นั่นขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณหรือความต้องการของคุณเองนะคะ มีพลังงานราศีตุลและราศีธนูเท่านั้นสองราศีนี้ที่ข้องเกี่ยวกับคุณในช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในมุมมองของการอ่านไพ่และการแปลไพ่ของหมอแจน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครที่กลับมาหาเรา หรือจะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่า มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ ว่าเราอ่ะจะรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์ในมิตรภาพที่เรามองมองอย่างเท่าเทียมมองอย่างว่าไม่ได้ผลประโยชน์ เขาไม่ได้มาเอาผลประโยชน์จากเรา และคนคนนั้นไม่ได้มาเอาผลประโยชน์จากตัวเรา และเราไม่ได้ไปเอาผลประโยชน์จากเขานะสิ่งเนี้ยนะที่ที่ที่คุณจะได้เรียนรู้จากมิตรภาพหรือความสัมพันธ์เนี้ยนะการตัดสินใจจะคบใครหรือไม่คบใครนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะเข้ามาหาเราหรือไม่เข้านะคะ มันเกี่ยวที่ว่าตัวเราโอเคไหมกับความสัมพันธ์นั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับตัวคุณเองนะคะ ส่วนใครที่อยากได้รับคำปรึกษาถ้าคุณมีคำตอบนะ เราจะดูดวงส่วนตัวให้คุณเมื่อคุณจ่ายค่าครู เราจะดูอนาคตให้คุณ เพราะคำตอบนั้นมันจะแม่นยำเที่ยงตรงมากกว่า เวลาที่เราพูดสถานการณ์ของภาพรวมมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะมันมีตัวแปรหรือตัวผันแปรอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับหมอแจน โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสี่รายละเอียดมีอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอนยอดเสร็จแล้วเราได้สลิปแล้ว เรากดที่ลิงก์ไลน์นะคะ ลิงก์ไลน์หมอติดต่อได้ตลอดเวลา ทีนี้ถ้าเป็นตอนกลางคืน หรือคุณส่งมาดึกหมออาจจะยังไม่ได้อ่านข้อความ แต่ตอนเช้าหมอจะอ่านแล้วก็ตอบแน่นอนนะคะ เราจะรีบให้คิวคุณนะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมลัคนากุมหรือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์อยู่ตรงนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ